เอาละครับมาอยู่กันในช่วงของหลังเกมนะครับก็แหมเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้หมาดๆเลยคู่ของกิฟวิว นะครับเจอกับคู่จากเดนมาร์กโอ้โหก็คือแต่ว่าแต้มมันก็เบียดเบียดกันตลอดนะพี่แอด
ทั้ง 3เกม
ใช่
แล้วก็ไม่ได้หาชมง่ายๆที่ว่า3เกมดีดิวทั้ง 3เกม
ดิวหมด
แล้วคู่ที่แพ้คือคู่กิฟวิวเนี่ยได้ตั้ง7แมตช์พอยต์
ใช่คือคู่เราได้เปรียบแทบจะทุกเกมอ่ะโดยเฉพาะช่วงท้ายเราก็จะได้
ครับ
match point ก่อนได้ game point ก่อนอะไรเงี้ยนะครับโดยเฉพาะเกมสุดท้ายนี่นำตั้ง20-17
เคยนำถึง6คะแนนด้วยนะ
เคยนำช่วงหนึ่ง 6คะแนนแต่ว่าก็
มากสุดใช่ไหม
สุดท้ายเขาก็ไล่มาได้แล้วก็เนี่ยนะครับเราก็มานำช่วงท้าย20-17ก็คิดว่ามันน่าจะต้องปิดได้แหละ3แต้มอ่ะ
แล้วเป็นเรื่องเหลือเชื่อแล้ว แมตช์พอยต์มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คู่ของเดนมาร์กเขาเสิร์ฟเสียเอง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
คิดว่ามันต้องเทมาทางเราแล้ว
ใช่นะครับแต่ว่าก็ต้องชมว่าแบบหัวจิตหัวใจคู่เดนมาร์กเขานิ่งไง
ครับ
นะครับเวลาแต้มสำคัญสำคัญแบบไม่ลนน่ะ
คือคู่เดนมาร์กชนะได้เขาทราบว่าเขาน่าจะได้เข้ารอบแน่ๆเขาเพราะแมตช์สุดท้ายเขาไปเจอเจ้าภาพฝรั่งเศสซึ่ง
แล้วเป็นที่หนึ่งด้วย ครับ
ไม่ได้เก่งกว่าของคู่ไทยหรือว่าคู่ของเกาหลีใต้นะครับ
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะ
ครับ
ส่วน กิฟวิวของเราก็น่าจะต้องไปลุ้นเข้ารอบกับคู่ของเกาหลีใต้แทนโอ้ซึ่งก็เป็นงานหนักเลย นะครับคู่ของเกาหลีใต้เบคฮานากับลีโซฮีนะครับ
เป็น คู่วางด้วย
ใช่
นะครับ
นะครับซึ่งคือจริงๆ ตามฟอร์มอ่ะมันต้องเป็น คู่เราอ่ะคู่แต่จริงๆก็ถือว่าโชคดีนะที่คู่เดนมาร์กเขาไปชนะ
ครับ
ไปชนะเกาหลีใต้ไง
ก็ตัดแต้มกัน
เราก็ยัง ใช่เราก็เลยยังพอนะสุดท้ายแล้วก็มาลุ้นกับเกาหลีใต้แม้ถ้าเกิดตามฟอร์มแล้วเราไป เดนคู่เดนมาร์กเขาไปแพ้เกาหลีใต้เนี่ยโหมันแล้วเรามาแพ้เดนมาร์กนี่มันจะยิ่งแย่เลย
แล้วมาแพ้เดนมาร์กเนี่ย ใช่
เออ นะแต่ว่าก็ถือว่ายังได้ลุ้นเชียร์กันต่อแล้วกัน
นะครับก็เชียร์กันต่อ
ในแมตช์สุดท้ายนะแม้ว่าจะเป็นงานหนักเนี่ยน่าเสียดาย โอ้โห
มันเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยสำหรับ
อืม
โอลิมปิกทั้งที่เห็นชัยชนะอยู่แค่
ใช่
ใกล้ๆนั่นเองนะ
อืม
ยังทำไม่ได้
มัน โอ้โหแล้วเนี่ยแต่ว่ามีเสื้อลิเวอร์พูลด้วย <laughs> เออ
<laughs> เอ๊ะ
กองเชียร์เดนมาร์กก็มากันเยอะนะใส่เสื้อลิเวอร์พูลก็มี
จริงๆไม่ได้เป็นความหวังอะไรแบบผู้หญิงแต่ผู้ชายเขาหวังแน่แชมป์เก่าด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ หมายถึงว่า
ผู้ชายชายเดี่ยว
ของเดนมาร์กใช่ไหมวิกเตอร์เป็นแชมป์เก่า นะครับแต่แชมป์ชายจะชายเดี่ยวเราก็มีลุ้นนะจากวิวกุลวุฒิไง
ครับ
นะครับชายเดี่ยวนี่ถือว่าครั้งนี้ค่อนข้างจะเปิดกว้างเพราะว่าไอ้ช่วงหลังๆเนี่ยฉียูฉีก็มาแรงเหลือเกินนะครับมาแรงแล้วก็มีวิวกุลวุฒิมีหลายคนนะมีโอกาสหลายคนนะครับวิกเตอร์อักเซลเซนอะไรอย่างงี้แต่ว่าหญิงคู่เราจริงๆก็อาจจะไม่ได้หวังได้ขนาดนั้นนะ
ใช่ ทั้ง แต่พอชนะแมตช์แรกแล้ววันนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะก็มัน
อ่า ก็เดี๋ยว
ก็ อดหวังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในแมตช์สุดท้ายไม่แน่เราอาจจะเอาชนะเกาหลีใต้ก็ได้ แล้วก็เข้ารอบต่อไป
ครับ
นะครับ ตอนนี้เราก็มีบาสปอป้อเข้าไปแล้วชายคู่เข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวชายเดี่ยวก็ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาที่อาจจะต้องลุ้นหน่อยก็คือน้องเม
อืม
รัชนก
ครับ
นะครับน้องเมรัชนกนี่จะแข่ง2แมตช์ติดเลยน่าจะวันที่30แล้วก็31 นะ
คือปัญหาก็คือว่าไปเจอใครในรอบน็อกเอาท์มันตรงนั้นนะครับ
ใช่แถวน้องเมย์อาจจะต้องลุ้นตั้งแต่รอบแรกนะเพราะว่าโหเจอกับไต้จื้ออิง
<laughs> ทุกประเภทนะฮะ ครับ อืม
นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้
ครับ
นะครับก็ให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันต่อไปนะครับ